เด็กๆได้ของกินแล้วเป็นตับนะคะ5 ไม้50 บาท
ไม่ใช่ว่าลูกตูมตามอีกคนเราต้องบอกว่าลูกไอ้ตาม
ให้กับแก๊งอุ่นอัวนะคะ
แล้วกล้องมันมาทิ้งขยะ
ยังไงสองตัวนี้ฮะ เล่นกัน
มีพิงเต้
เล่นกันเล่นกันฮะ อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
ไปเนี่ย ถือได้ตาหางบัว
ผมนิดน้อยครับลูกพ่อหอมครับ อายุจะ1 ปีแล้วนะครับจะครบ1 ปีแล้ว นิดน้อยนี่ครับเกิดพฤศจิกายนอ้าววันนี้เดือนวันที่1 พฤศจิกาครบพอดีนะครับ1 ปีครับผม เอาส่วนผมครับ นมเปรี้ยวครับ ประมาณปีใหม่นะครับผมจะครบ1 ปีครับ มกรานะครับผมจะครบ1 ปีครับผมปีใหม่พอดีครับ ยังไงหยอกกัน อ่อนอวดสตอรี่แม่ ลุกขึ้นมาแล้ว ผมอยู่กับแม่หนูนาครับตอนนี้ครับ แม่หนูนาพาอยู่ที่ร้านกกอกสเตชันครับ ครับผม บรรยากาศเงียบนะครับค่ำแล้วเงียบรถกับข้าวไปก็เลยเงียบครับ เห็นอะไรเห็นอะไรโดดต้องไป เก่งส่วนนมเปรี้ยวก็ อยู่ที่ก่อนครับเปรี้ยวมองครับเพราะว่าแม่ผูกโซ่ไว้ ผมหล่อไหมครับ นมเปรี้ยวหล่อไหมครับ แม่หนูนากำลังเก็บภาพหล่อๆของผมครับ ดูนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยวเหงาค่ะ นิดน้อยไปเมื่อกี้นะคะนมเปรี้ยวก็เลยเหงานะคะ นิดน้อยไปไหน